PPV สุดฮิตตัวคุ้มในรุ่นเทรนด์ชุด Victor V2 นั่นเองนะครับ พร้อมกระจังหน้า Mad Max เพิ่มมาแล้วในเรื่องของกล้อง 360 องศาของเดิมไม่มีเปลี่ยนใหม่เป็นล้อ 20 นิ้ว ใช้เป็นล้อเบา Performing ของ Vampire นั้นไฟโดดเด่นอยู่ตรงนี้นะครับ ติดตั้งไปเลยเป็นของแท้นะฟิกไฟท้าย LED นี่อัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะ ตัวเดิมตัวเทรนนะจากโรงงานนะครับ ฝาท้ายจะไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้า ลูกค้าที่กังวลจะเติมผิดไหมมันเติมผิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะรูมันเล็กกว่าสีก็ไม่ใช่นะครับ แล้ว AdBlue ที่เต็มถังนะครับ จะมีระยะทางวิ่งได้ไกลถึง 13,000 กิโลเมตร สวัสดีครับ ต้อนรับพี่ๆทุกคนสู่ Ford by GT กับตะวันนะครับ วันนี้อยู่ที่โชว์รูม Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะกับรถด้านหลังของก๊อฟก็คือรุ่น PPV สุดฮิตตัวคุ้มในรุ่นเทรนด์นั่นเองนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,377,000 บาทนะ มีการตกแต่งอัปเกรดให้ดูสวยดูหล่อดูเข้มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็พาดูกันว่าคันนี้ก๊อฟตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าและมีการเปลี่ยนและอัปเกรดอะไรกันไปบ้างครับ เริ่มการที่ตัวด้านหน้าของตัวรถนะครับในรุ่นนี้นะที่มีการตกแต่งและมีการเปลี่ยนกันไปเลยก็เป็นเรื่องของชุด Victor V2 นั่นเองนะครับพร้อมกระจังหน้า Mad Max ตัวใหม่ของเขานะแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟสิวนะครับไฟ daytime ต่างๆ ก็มีการอัปเกรดออกมาแล้วเรียบร้อยนี่คือหน้าตาของเขานะครับ เวลาเราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีไฟ daytime ที่เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ ฝั่งละ 2 จุดนะครับ พร้อม Daytime Running Light 4 cam จากตัวรถ ไฟหน้า LED ระบบเปิดปิดออโต้มีให้ไฟสิวตัวนี้ลูกค้าใส่เป็นสีขาว 3 จุดนั่นเอง ส่วนด้านล่างนะครับ ชุดกันชนตัวครอบกระจังกันชนด้านหน้าเข้าไปก็เป็น Victor V2 นะเป็นสีดำตัดด้วยสีเทานะครับ อักษร Victor ด้านล่างนะครับ โดดเด่นนะเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครแน่นอนนะครับ แล้วก็ในชุดของไฟตัดหมอกตัวนี้ จากโรงงานมีมาให้แล้วได้ไฟตัดหมอกเป็น LED นะครับ ตัดขอบด้วยสีโครเมียมนั่นเองนะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ด้านหน้าตัวรถนะครับ ที่ว้าวตรงนี้ไว้คันนี้ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มมาแล้วในเรื่องของกล้อง 360 องศาของเดิมไม่มี ตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยกล้อง 360 ที่ก๊อฟติดตั้งให้ไปนะครับ จะมาพร้อมโหมดบันทึกรอบคันติดตั้งแถมไปให้กับลูกค้าด้วยนั่นเองนะครับ นี่คือด้านหน้าที่มีการตกแต่งไปนะครับ ในเรื่องของเครื่องยนต์ของคันนี้นะก็ต้องแจ้งกันก่อนนะคลิปอื่นๆก็ถ่ายเปิดฝากระโปรงให้ดูเยอะแล้วนะครับ เป็นเทอร์โบเดี่ยว 170 แรงม้าแรงบิด 405 นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พัดลมหน้าเครื่องที่เป็นไฟฟ้านะครับทำให้เรื่องของการระบายความร้อนระบบแอร์ต่างๆทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแม้ว่ารถจะจอดอยู่นิ่งๆนะครับ เพราะมันไม่ต้องอาศัยเรื่องของรอบเครื่องยนต์ในการสั่งงานตัวมอเตอร์พัดลมอีกแล้วใช้ไฟฟ้าในการควบคุมนะนี่คือของเขาการ maintenance ต่างๆ ก็อยู่ที่เข้าทุก 15,000 กิโลนะครับหรือ 1 ปีนั่นเองนะอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อน ตัวรถเนี่ยรับประกันให้ยาวนานถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับสำหรับตัวรถ แล้วก็เรื่องของการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องต่างๆ มีตัวจับโปรแกรมอายุคุณภาพของน้ำมันเครื่องด้วย เข้ากับว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องทุกครั้งที่เช็คระยะแล้วนะครับทำให้ค่าใช้จ่ายในการเช็คระยะของเราเนี่ยมันลดทอนลงไปไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนใหญ่นั่นเองนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้า ต่อไปเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับที่มีการอัปเกรดครับ ที่มีการอัปเกรดใส่เข้าไปก็ในเรื่องของซุ้มล้อของรถคันนี้นั่นเองนะครับซุ้มล้อเป็นของชุดวิกเตอร์ใส่เป็นแบบอยากทำเป็นสีดำด้านนะลูกค้าต้องการให้รถมันดูเข้มๆหน่อยครับก็ใช้ดำด้านตัดกับดำเงาของตัวรถนั่นเองใส่ไปพร้อมกับแต่งลายล้อเพิ่มเติมนะครับล้อเดิมของรุ่นเทนเนี่ยจะเป็นล้อ 18 นิ้วนะล้อแม็กตัวนี้ก็อัปเกรดใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เป็นล้อ 20 นิ้ว ใช้เป็นล้อเบา Performing ของ Vampire นั่นเองนะครับก้านตัวฮิตตัวนี้ AA026 แล้วก็ใส่เป็นยาง AT นะอัปเกรดเป็น Toyo RT ตัวใหม่เลยนะครับเรียกว่าตัวอักษรแก้มขาวนะในปี 2024 Toyo Open กันที่ AT3 ซีรีส์ยางที่เลือกใส่เข้าไปก็ใส่เป็นเบอร์ 26550 R20 นั่นเองนะครับหน้ายางจะกว้างกว่ายางตัวเดิมที่ติดรถนั่นเองนะครับแล้วก็การขับขี่ต่างๆดีขึ้นนะในเรื่องของการลุยทางดินต่างๆก็จะทำได้ดีขึ้นเพราะเป็นดอก AT All Terrain เรียกว่าวิ่งได้เหมาะกับทุกสภาพถนนนั่นเองนะครับตัวนี้เลือกใส่เข้าไปเรียบร้อยการอัปเกรดของตัวชุดด้านข้างนะรับรองว่าใส่แบบนี้ไปปุ๊บหล่อทันทีเท่ทันทีแน่นอนครับมาถึงด้านข้างตัวรถกันบ้างนะครับที่มีการปรับเปลี่ยนไปในปี 2024 ในรุ่นของตัว Euro 5นั่นเองนะเรื่องของแก้มด้านข้างจะไม่มีอักษรเทอร์โบแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบเรียบไปเลยในทุกรุ่นนะจะมีอักษรเครื่องยนต์ใส่ให้เฉพาะรุ่นที่เป็น V6 เท่านั้นนะครับถึงจะมีคำว่า V6 ใส่ให้นอกนั้นทุกรุ่นในรุ่น Euro 5นะครับจะเป็นแบบดำ แบบนี้อย่างที่เห็นทั้งหมดเลย กระจกข้างไฟเลี้ยวต่างๆมีให้มาเหมือนเดิมนะครับในรุ่นเทนจะได้ราวหลังคาที่เป็นสีดำนั่นเองส่วนตัวมือเปิดต่างๆกุญแจต่างๆก็จะเป็นระบบ keyless entry นั่นเองนะครับเป็นตัวนี้นะใช้แบบระบบสัมผัสนะครับจะขึ้นรถก็กำเอานะครับจะปลดล็อกรถต่างๆก็กดตัวนี้เอานะครับขึ้นรถเปิดแบบนี้ล็อกรถนะครับเอามือแตะตรงนี้นะครับก็จะเป็นการล็อกตัวรถนั่นเองเป็นกุญแจระบบ keyless นะแล้วก็ตัวแต่งนะครับด้านข้างก็ใช้ตัวครอบมือเปิดนะครับเป็นสีดำด้านกันรอยนิ้วมือกันรอยเล็บต่างๆนะในการใช้งานไม่ให้ไปขูดตัวรถนะครับเบ้ารองกันรอยตัวนี้ก็ติดตั้งให้ตัวอักษร Everest สีแดงนะก็มีกิมมิคตัดกับตัวเบ้ามือแล้วก็กับ ตัวเบ้ารองนิดหน่อยนั่นเองนะครับคิ้วกันศาสตร์ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วครับนี่คือด้านข้างของตัวรถนะตัวบันไดข้างที่เป็นสีดำนะครับก็จะเข้าเซ็ตเรียกว่าสีดำเนี่ยแต่งดุแต่งหล่อแต่งเท่ได้ง่ายมากนะครับแต่งแล้วขึ้นมากสำหรับตัว Everest Trend สีดำครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายกันมีการอัปเกรดนะตัวนี้ไม่เหมือนเดิมจากโรงงานครับ ด้านท้ายของเขานะครับไม่เหมือนเดิมจากโรงงานเลยตรงไหนเนี่ยนี่เลยไฟโดดเด่นอยู่ตรงนี้นะครับติดตั้งไปเลยเป็นของแท้นะฟิกไฟท้าย LED Signature Sport นะครับเอาไฟของรุ่น Sport มาใส่นั่นเองตรงนี้เนี่ยคาดท้าย Signature นะครับติดตั้งเข้าไปตัวอักษรคำว่า Everest ก็จะเป็นสีชาแบบนี้นะเป็นคอนเซปต์ของทรงสปอร์ตสั่งของแท้ติดตั้งเข้าไปไม่มีปัญหากับระบบไฟแน่นอนนะครับกล้องมองหลังต่างๆใช้ได้เป็นปกติอีกอันนึงที่อัปเกรดก็ในเรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับตัวนี้อัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะตัวเดิมตัวเทรนนะจากโรงงานนะครับฝาท้ายจะไม่ได้เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้ตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ kick sensor ก็ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับแบบนี้ นะครับฝาท้ายไฟฟ้าพร้อม kick sensor อัปเกรดและติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ส่วนชุดแต่งอื่นๆที่ใส่เข้ามานี่ครอบไฟท้ายนะครับ2ชิ้นเพิ่มความโดดเด่นให้กับไฟท้ายมากยิ่งขึ้นนะให้มันดูดุดูเท่มากยิ่งขึ้นด้านล่างก็จะเป็นเรื่องของชุดสเกิร์ตด้านล่างนะครับของชุด Victor แล้วก็ใส่เป็นทรงปลายท่อตัดโครเมียมทรงเลข8 Infinity นั่นเองนะครับทำให้เหมือนกับมีท่อ2อันออกมาแบบนี้เซ็นเซอร์เตือนการชนด้านหลังมีให้จากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการตกแต่งอัปเกรดเพิ่มเติมในรุ่น Everest 10 คันนี้ของลูกค้าครับแล้วก็ในเรื่องของรุ่น Euro 5 แน่นอนนะครับมีสาร AdBlue เพิ่มเติมเข้ามาในการเติมนะจะอยู่ตรงนี้จุดช่องสีฟ้านะครับ ซึ่งมันแยกชัดเจนกับถังน้ำมันเครื่องอยู่แล้วนะลูกค้าที่กังวลจะเติมผิดไหมมันเติมผิดไม่ได้อยู่แล้วเพราะรูมันเล็กกว่าสีก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็น้ำมันเติมดีเซลได้ทุกประเภทเหมือนเดิม AdBlue เพิ่มเข้าไปบางคนกังวลลูกค้ากังวลค่าใช้จ่ายเยอะขึ้นไหมบอกเลยว่ามันไม่เยอะมันน้อยมากๆนะครับตกกิโลละ8สตางค์เท่านั้นนะถ้าเทียบกัน1ลิตรนะครับของ AdBlue จะวิ่งได้ 1,000 กิโลนะสำหรับตัวนี้แล้ว AdBlue ที่เต็มถังนะครับจะมีระยะทางวิ่งได้ไกลถึง 13,000 กิโลเมตรซึ่งเต็มถังก็ประมาณ 12 ลิตร 13 ลิตรเท่านั้นนะครับมันค่าใช้จ่ายก็ตกอยู่ประมาณ800 บาท 900 บาทนะเติมประมาณ 900 บาท AdBlue วิ่งได้ 13,000 กิโลงั้นค่าใช้จ่ายตรงนี้มันไม่เยอะเลยแต่แลกมาด้วยกับนะครับเรื่องของอากาศสะอาดแน่นอนจะเป็นรถดีเซลที่ไม่มีกลิ่นเลยนะครับไม่มีกลิ่นเลยเขม่าน้อยมากเท่ากับเราไปจอดตามสถานที่ต่างๆและเราจำเป็นที่จะต้องสตาร์ทเครื่องรออยู่ในรถในอากาศที่ร้อนขนาดนี้นะครับก็จะไม่มีมลภาวะไปรบกวนคนอื่นที่อยู่รอบๆตัวรถนั่นเองนะครับสำหรับ Euro 5ครับเดี๋ยวจะไปพาดูในรถกันครับ ในตัวรถนะครับนี่คือภายในของเขาเบาะหนังเป็นสีดำภายในเป็นสีดำทุกอย่างเป็น soft touch นะครับคุณภาพ material ที่ใส่เป็นแบบพรีเมียมทั้งหมดเบาะคนขับปรับด้วยไฟฟ้า8 ทิศทางนั่นเองมี push start เรื่องของการปรับกระจกต่างๆปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าล็อกด้วยระบบไฟฟ้ารวมถึงฝาถังน้ำมันนะครับเป็นล็อกไฟฟ้าตามประตูนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ Everest Trend ครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟหน้าอย่างที่บอกเปิดปิดออโต้อยู่แล้วนะครับแต่จะมีปุ่มวงกลมเนี่ยให้สามารถปรับไฟได้ทุกครั้งที่ on ไฟนะครับระบบไฟจะไปอยู่ที่ตัว A นะแต่ถ้าต้องการเปิดปิดเองก็หมุนสวิตช์เอานะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังก็กดเปิดปิดผ่านจุดตรงนั้นได้เลยนะครับแล้วก็อีกอันนึงเรื่องของหน้าจอเรือนไมล์8นิ้วจอสี TFT ต่างๆนะครับสังเกตเรื่องของการอ่านค่าต่างๆได้ง่ายดายและชัดเจนมากขึ้นต่อไปเดี๋ยวก็พาดูในเรื่องของตัว AdBlue นะที่เขาบอกว่าค่าใช้จ่ายมันนิดเดียวนะครับนี่เตรียมส่งลูกค้า AdBlue มันเต็มถังอยู่แล้วคุณภาพน้ำมันเครื่อง 100% เราจะเริ่มเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ต่ำ 30% เท่ากับไม่ต้องดูเลขไมล์ต่ำ 30 ถึงเปลี่ยนบางคน 20,000 บางคน 25,000 นะนี่คือ AdBlue มาตรวัดนะครับเขาก็จะบอกว่า 1 ถังเต็มๆของ AdBlue นะครับตัวนี้เต็มอยู่นะในจุดต่อไปปริมาณ AdBlue ต้องเติมไหมเขาก็บอกว่าไม่ต้องเติมนะนี่คืออีกอันนึงเห็นไหมฮะข้อมูล AdBlue คันนี้วิ่งอีก 13,000 กิโลเมตรถึงจะเติม AdBlue ทีหนึ่งงั้นเท่ากับว่ามันแทบจะเติมปีละครั้งอ่ะจะค่าเฉลี่ยคนไทยนะครับวิ่งปีหนึ่งถ้าไม่ใช่แบบใช้งานหนักๆหมื่นโล 13,000 โลปีหนึ่งเนี่ยอยู่ๆเลยนะครับงั้นค่าใช้จ่าย AdBlue ไม่ต้องกังวลมีแต่ข้อดีแน่นอนซึ่ง AdBlue ไม่ใช่ของใหม่นะมาหลุดอยู่รถยุโรปนะครับแบรนด์ B แบรนด์ M ต่างๆเนี่ยเขาเติมกันมานานมากแล้วสำหรับรถดีเซลนะครับงั้นไม่ใช่ของแปลกเราได้ใช้ของที่ทันกับรถพรีเมียมด้าน แบรนด์บนๆนั่นเองส่วนพวงมาลัยนะครับได้เป็น power ไฟฟ้านะบังคับเบาบังคับง่ายนะมีความเบาควบคุมง่ายที่ความเร็วต่ำมีเสถียรภาพความมั่นคงที่ความเร็วสูงพร้อมระบบ Diff Control ป้องกันพวงมาลัยสะบัดจากการตกหลุมหรือการโดนลมกระชากแรงๆนะครับจะปรับองศาพวงมาลัยให้อัตโนมัติรถคันนี้มี Cruise Control แล้วเรียบร้อยปรับทางฝั่งซ้ายนะครับใช้ในเรื่องของการตั้งค่า Cruise Control ต่างๆเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆนะครับสั่งการ หน้าจอของพวงมาลัยนะอยู่บนพวงมาลัยหมดเลยเป็น Multifunction นะครับปัดน้ำฝนหน้าปัดน้ำฝนหลังทุกอย่างนะครับมีให้ใช้หน้าจอกลางอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ขนาด 10 นิ้ว Sync 4A รองรับ Android Auto Apple CarPlay นั่นเองนะครับหน้าจอเป็น Touch Screen นี่แตะแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกได้นะต่างๆฟังก์ชันการใช้งานการปรับแต่งตัวรถนะครับแอร์มีให้ใช้ครบหมดทุกระบบอยู่แล้วแหละ AC Max AC ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังปุ่มเปิดแอร์ด้านหลังนะครับระบบเปิดแอร์ไฟฉุกเฉินต่างๆมีให้ใช้จุดชาร์จตรงนี้ก็เป็นระบบ Wireless Charge นะมือถือนะครับแล้วก็ Type C Type A ครบหมดมาที่ตัวเกียร์บ้างเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับมีโหมดตัว M ให้กดแล้วก็กดบวกลบเปลี่ยนตัวเกียร์ได้ตรงนี้นะจะไปขึ้นเขาลงเขาป้องกันอาการเบรกแตกสำหรับสายที่มีความคล่องในการใช้งานรถก็เป็นโหมดตัว M ได้แต่คนที่ไม่คล่องก็ใช้โหมดตัว D ได้เหมือนกันกดมาที่ตัว D กดบวกลบนะครับก็จะมี D1 2 3 4 5 ให้เลือกใช้เบรกมือได้เป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วใน Euro 5 เพิ่มระบบ Auto Start Stop เพิ่มเติมเข้ามาด้วยก็สามารถที่จะกดเปิดกดปิดระบบ Auto Start Stop ได้ แล้วก็ตรงนี้ปุ่มโหมดการขับขี่4โหมดเวลากดแล้วมันจะเปลี่ยนขึ้นที่หน้าปัดเรือนไมล์ครับนะราคานี้นะพี่ได้โหมดการขับขี่ด้วยนะโหมดปกตินะครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่นสามารถกดเปลี่ยนได้เลยระหว่างขับขี่นะไม่ต้องกังวลตัวรถก็จะปรับในเรื่องของน้ำหนักคันเร่งน้ำหนักเบรกน้ำหนักพวงมาลัยต่างๆเพื่อให้สัมพันธ์กับโหมดการขับขี่แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยในการใช้งานครับนี่คือ Everest Trend ราคา 1,377,000 บาทระบบความปลอดภัยก็มีให้ครบหมดอยู่แล้วนะครับที่ใส่ไป Airbag 7 ลูกที่ให้เลย ABS EBD BA เสริมแรงเบรกนะครับช่วยแรงเบรกต่างๆระบบ traction control นะครับควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะไม่ให้รถมาสะบัดซ้ายสะบัดขวาหลุดโค้งต่างๆหรือรวมถึงระบบ ROM นะครับ rotation นะครับลดอัตราการเกิดการพลิกคว่ำนะตัวนี้ก็อยู่ในรถ Everest Trend ใส่ไปให้ทั้งหมดแล้วแบบนี้อัปเกรดหล่อๆสวยๆราคาอีกครั้งคันนี้ Trend เริ่มต้นที่ 1,377,000 บาทนะครับการตกแต่งต่างๆนะบางชุดก็แถมบางชุดก็มีการเพิ่มเงินนะครับตรงนี้ใครที่สนใจอยากออกรถแล้วก็โทรปรึกษาก๊อฟได้เลยนะครับที่เบอร์ 0986536464 ครับก็อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนั่นเองนะใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามช่องของก๊อฟนะก็กดไลค์กดแชร์กดช่องติดตามช่องของก๊อฟกดกระดิ่งไว้ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปและจะได้ไม่พลาดรถหล่อๆที่มีให้ชมกันตลอดทั้งปีนั่นเองนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Are you ready?